ขนาดโมเดิร์นเทรดยักษ์ใหญ่ระดับประเทศบิ๊กซียังบอกเลยนะครับว่าไม่เข้าตลาดหุ้นไทยปีนี้แน่นอนใส่เกียร์เลื่อนต่อไปไม่มีกำหนดก็เพราะว่าขณะนี้กำลังซื้อคนไทยไม่โตแถมคนไทยรัดเข็มขัดจนกระทั่งเลยรูสุดท้ายกันแล้ว ความมั่นใจผู้บริโภคคนไทยแทบไม่ฟื้นเลยนะฮะ ผมเคยถามท่านผู้ชมนะครับว่าพอผ่านมาได้สัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์เนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกยังไงกับเศรษฐกิจประเทศไทยดีขึ้นเท่าเดิมหรือว่าแย่ลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคำตอบส่วนใหญ่ก็มักจะมองไปนะครับว่ามันก็ยังไม่น่าจะฟื้นนะมันก็ยังจะซบเซาอยู่นะและเรื่องนี้ก็ถูกตอกย้ำโดยผู้บริหารระดับสูงของค่ายโมเดิร์นเทรดยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งก็คือคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุลท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารแล้วก็กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Big C Super Center จำกัดมหาชนก็คนก็รู้จักกันดีนะครับคือ Big C เนี่ยนะฮะเมื่อวานเนี่ยนะครับพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องของการที่นะคุณอัศวินเนี่ยในฐานะ ซี อี โอ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Big C Super Center เนี่ย จะเอาบริษัทที่ชื่อเนี่ยนะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นโดยเฉพาะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทีนี้ประเด็นมันก็เกิดขึ้นมาตรงที่ว่า คุณอัศวินพูดชัดเจนเลยนะครับว่า แน่นอนปีนี้ไม่เอาบริษัท Big C Super Center เนี่ยเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พูดง่ายๆคือชะลอออกไปจากเดิมที่เคยเคยมีแผนนะครับว่าจะเอาเข้าปีนี้เพราะฉะนั้นยืนยันชัดเจนนะครับว่า Big C Super Center ไม่เข้าตลาดหุ้นไทยแน่นอนในปีนี้ นี่เป็นการเลื่อนออกมาจากปีที่แล้วซะด้วยซ้ำหกเจ็ดก็เลื่อนแล้วหกแปดยังเลื่อนอีกนะครับทีนี้ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าไอการที่บริษัทที่จะเอาเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะฮะหนึ่งสภาพตลาดมันต้องดีต้องสวยถูกไหมฮะ สองราคาหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยนะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปที่สนใจเนี่ยครับแสดงว่ามันต้องมีราคาทำไม ราคาที่ซื้อขายกันในตลาดแล้วก็วัดดวงกับราคา ไอ พี โอ มันต้องขึ้นได้สวยถูกไหมฮะ สามบรรยากาศการลงทุนเนี่ยนะเงินจากต่างประเทศต้องเข้ามาแบบแน่นๆเนื้อเนื้อลงทุนกันแบบระยะยาวถูกไหมฮะสามในกลุ่มธุรกิจที่เข้าไปแล้วก็ต้องมั่นใจว่าบริษัทของเราที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มธุรกิจประเภทไหนซึ่งเป็นช่วงขาขึ้นไม่ใช่ขาซบถูกไหมฮะและนั่นแหละครับก็เป็นตัวตัวชี้แจงที่ออกมายืนยันได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าการที่นะฮะ Big C Super Center โดย ซี อี โอ บอสใหญ่บอกไม่เข้าตลาดหุ้นปีนี้แน่นอนนี่เพิ่งผ่านมาได้แค่ ครึ่งเดือนมกราคมนะครับประกาศต้นปีเลยว่าไม่เข้าเนี่ยนะฮะก็เป็นเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะแกก็มองกลับมาตรงที่ว่าเนื่องจากว่า Big C Super Center เนี่ยก็เป็นธุรกิจในประเภทค้าปลีก แล้วก็มีค้าส่ง ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรฮะกำลังซื้อของพี่น้องประชาชนทุกระดับแม้ว่า Modern Trade จะเป็นการจับไปที่กลุ่มระดับกลางลงล่างเพราะเน้นชอบของถูกและของใช้ที่จำเป็นนะครับคุณอัศวินเนี่ย ซี อี โอ ของ Big C Super Center ยังบอกเลยนะครับว่า สิ่งสำคัญตอนนี้นะฮะประเทศไทยต้องฟื้นความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับ ก็เราเราท่านๆเนี่ยแหละครับถามว่าตอนนี้กล้าใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายบ้าง กล้าซื้อของอะไรที่แบบมันอู้ฟู่อู้ฟ้าบ้างขนาดซื้อของจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันยังรัดเข็มขัดซื้อน้อย ซื้อจำนวนน้อยแต่ก็ยังซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้อเยอะเห็นไหม ประเทศไทยต้องฟื้นความเชื่อมั่นผู้บริโภคฮะและในที่สุดมันจะนำไปสู่เรื่องของการกระตุ้นจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนนะครับ ซี อี โอ อัศวินเตชะเจริญวิกุลยังบอกเลยนะครับว่าโจทย์ใหญ่เศรษฐกิจของปีนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ กำลังซื้อไม่เติบโต นะครับมันสะท้อนผ่านไปตรงที่การขึ้นเงินเดือนเป็นไงนะฮะการจ่ายโบนัสมีไหมหรือว่าจ่ายน้อยลงภาพรวมตลาดหุ้นเป็นยังไงก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้แม้แต่ใครซื้อ แอล ที เอฟ เมื่อเจ็ดปีปฏิทินจนถึงขนาดนี้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนติดลบหมด แล้วทุกวันนี้ก็ไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย จุดอีกวิ่งตุ้มตุ้มต่อมต่อมแดงบ้างสลับแดงบ้างนะนี่ขนาดปีที่แล้วมีกองทุนวายุภักษ์เนี่ยนะฮะที่ว่าก็มาเป็น super fund จะพยุงหุ้นก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับดังนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือโจทย์ใหญ่เศรษฐกิจปีหกแปดคือกำลังซื้อไม่เติบโตเลยนะครับทีนี้ ซี อี โอ อัศวินเตชะเจริญวิกุลแห่ง Big C Super Center ก็ยังบอกต่อไปนะครับว่าคือถ้าดูตรงนี้เนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยรัดเข็มขัดการใช้จ่ายอย่างชนิดที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับพฤติกรรมของ คนที่เขาไปซื้อของ Big C เนี่ยนะครับเขาบอกงี้ครับว่าก็ยังซื้ออยู่นะ ยังซื้ออยู่ซื้อในสิ่งที่จำเป็นภาพรวมซื้ออยู่ครับแต่พอไปดูแต่ละใบเสร็จเราจะพบว่ามูลค่าการซื้อแต่ละใบเสร็จนั้นลดน้อยถอยลง ก็หมายความว่าการเข้าไปในแต่ละครั้งซื้ออยู่ครับแต่ขอราคาถูกๆแม้ว่าจะต้องซื้อเดินเข้าห้างบ่อยก็จริงแต่ว่ากำลังซื้อไม่ได้เติบโตไปตามจำนวนความถี่ที่เข้าเข้าไปเดินมากขึ้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่บอกว่ายังไงความเชื่อมั่นก็ต้องฟื้นกลับมานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่าในแง่ผลประกอบการของทาง Big C เองเขาบอกว่าปีหกเจ็ดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่เนี่ย Big C ยังไงก็ยังมีผลประกอบการเนี่ยเกินสองหลักอยู่นะครับนั่นก็เป็นผลจากการที่คือคนซื้อก็เดินเข้าบ่อยไงถูกไหมฮะแต่ว่าเข้าบ่อยแต่ว่าเปิดใบเสร็จต่อละหนึ่งใบเสร็จมีมูลค่าลดน้อยลงนะครับก็ยังไงก็ยังคงรักษาเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง traffic เข้าห้างเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในธุรกิจของค้าปลีกค้าส่งหรือแม้แต่จะเป็น department store รูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับสัญญาณนี้ก็เลยเป็นการออกมาตอกย้ำเช่นเดียวกันนะครับว่าเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในปีหกแปดไม่ว่าจะผ่านมาได้เพียงแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเองนะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับกำลังซื้อของคนไทยไม่เติบโตในปีหกแปด เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยฮะไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งมาเลยนะครับคำถามของผมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่ากำลังซื้อของคนไทยในปีหกแปดไม่ฟื้นไม่เติบโตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าเห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยอ่ะโทษทีถ้าเห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะฮะถ้าไม่เห็นด้วยพิมพ์ไม่เห็นด้วยนะครับคิดดูสิครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกลุ่มของ Big C Super Center โดยคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุลซึ่งเป็น ซี อี โอ และกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยนะครับเคยพูดไว้เมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่ามีแผนที่จะนำบริษัทเนี่ยเข้าจดทะเบียนโดยเฉพาะตอนนี้แกก็ไปซื้อธุรกิจที่เป็นพวกประเภทคล้ายๆ Modern Trade ในฮ่องกงแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Big C ที่เรียบร้อยใครไปฮ่องกงช่วงนี้ก็จะรู้นะครับว่ามีชื่อ Big C อยู่ที่นู่นเนี่ยนะครับก่อนหน้านั้นเคยมีแผนว่าจะเอาเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์คู่กันเลยทั้งตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงแล้วก็ตลาดทรัพย์ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าการออกมายืนยันอย่างนี้ก็แสดงชัดเจนแล้วนะครับว่า ขนาดผู้บริหารระดับสูงในกลุ่ม retail ค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ก็ยังมองว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ยังไม่ฟื้น ความมั่นใจไม่กลับมา ผู้บริโภครัดเข็มขัดเต็มเหนียว รวมถึงกำลังซื้อไม่เติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยฮะว่ากำลังซื้อคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่เติบโต เห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยนะครับ ไม่เห็นด้วยก็พิมพ์ไม่เห็นด้วยแล้วส่งมาเลยนะครับ